สวัสดีครับผมนายพระเดชดำจันทร์อยู่สจพหนึ่งทับหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าครับ นี้จะนำเสนอ วงจร มาในวงจร O R Function ครับ นี่ครับ อุปกรณ์มี ถังลมระบายลม แล้วก็วาล์วมาทับสอง วาล์วสูบสองทาง power supply สวิตช์รีเทน ครับ แล้วก็ สวิตช์ รี รีเลย์ โซลินอยด์ครับมาเริ่มต่อกันได้เลย แล้วก็ขั้วลบครับแล้วก็เริ่มต่อกันได้เลยครับ สายลมจากถังลมเนี่ยก็ปรับคุณภาพลมปรับคุณภาพลมไปยังวาล์วทับสองวาล์วทับสองไปยัง วาล์วสูบสองทาง นะครับ แล้วก็จาก power supply ไปยัง สวิตช์รีเทน สวิตช์รีเทนไปยังสวิตช์รีเลย์ตัวนี้ครับตัวที่สาม แล้วก็จากรีเลย์ตัวที่สองลากขึ้นด้านบนครับ แล้วก็จากรีเทนนี้มาจนกับ เอช หนึ่ง สวิตช์รีเทน เอช สองครับ แล้วก็ รีเลย์ รีเลย์โซลินอยด์ไปจนกับ สายไฟเส้นนี้ครับ ครับ รีเลย์โซลินอยด์มายัง สวิตช์ไฟ ปิดไฟนะครับ แล้วก็ลากจากขั้วลบ มายังรีเลย์โซลินอยด์ Y สองสวิตช์โซลินอยด์ Y หนึ่งลงมาด้านล่างครับ เราลองรันกันครับ ครับ